วันนี้เราจะมาทำสร้อยเชือกร่มง่ายๆกันอีกรูปแบบหนึ่ง นี้จะมาทำแบบละเอียดละเอียดหน่อยให้พี่น้องได้ดูกันเผื่อ ท่านใดอยากลองทำตามก็ลองทำดูครับผม จะเป็นลายง่ายๆลายพื้นฐานเขาเรียกลายเกลียวสองธรรมดาฮะตอนนี้ ก็จะเป็นงานขึ้นหน้าร้านของผมนะ เอาเชือกสอดเข้าไปหนึ่งเส้น อยู่ระหว่างกลางตัวสร้อยฮะถ้าเป็นสร้อยต่อรอยต่อก็เอา ให้มันอยู่ระหว่างรอยต่อนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จุดหัวเชือกครับแล้วก็มาต่อกันนะตรงนั้นเขาเรียกรอยต่อแต่นี้เส้นนี้ของผมมันจะเป็นปรับรูดได้นะ ผมก็เลยต้องปรับให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง แล้วก็ตัดเชือกมาอีกเส้นหนึ่ง เชือกไปอีกหนึ่งเส้น แล้วก็มาสอดเข้ารูเดิมครับผมรูที่เราขึงกับตัวแกน ขึงกับเอวครับผม มาดูช้าๆชัดๆ เอาซ้ายพาดก่อนฮะแล้วขวาสอดใต้ ค่อยดึงขึ้นมาครับพี่น้อง ผมจะทำช้าๆนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่แบบอยากลองทำจริงๆนะฮะเรายังจับจุดจับทางไม่ค่อยได้นะครับผม ตอนนี้เขาเรียกลายตะขาบนะครับผม ซ้ายเอาขวาพาดแล้วก็ดึงขึ้นมา ถักไปฮะ อันนี้ก็เอาซ้ายพาดเมื่อกี้ขวาแล้วนี่ก็ซ้ายครับผม ตัวขึ้นห่วงนี่ผมแนะนำให้ดึงแน่นๆนะครับผม ดึงแน่นๆครับจะเป็นวงกลมสวยดีฮะ ดึงเข้าไปดึงแน่นๆนะครับพี่น้อง จะสวยพอดี ค่อยดึงไป นี่ตัวขึ้นห่วงผมจะนับอยู่ที่20 ครั้งนะครับพี่น้อง นี่เทคนิคของผมนะครับถ้าถักลายนี้นะ มันจะมีเส้นที่โผล่ขึ้นมาด้านบนกับ นี่เห็นไหมเส้นโผล่ขึ้นด้านบนครับผม อีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นที่วิ่งลงล่างเห็นไหม เราจะใช้เส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาถักนะครับผมขึ้นมาทับแกนนะครับผม อันนี้เส้นขึ้นมาอยู่ข้างบนเห็นไหม ดูชัดๆครับผม ดูช้าๆทำให้ดูแบบละเอียดละเอียดหน่อย จะได้ทำกันเป็นครับผม เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาพาดแกนตลอดนะฮะ แล้วก็ถักปกติสอดใต้ดึงขึ้นมา ดึงเข้าไป แล้วก็ดูอีก เห็นไหม ไอ้เส้นที่ว่าอยู่ข้างใต้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม เส้นที่อยู่ข้างใต้นะครับผมที่วิ่งลงใต้ลงข้างล่างนะครับผมขึ้นมาพาดที่แกน ตลอดเลยครับผมแล้วก็ถัก ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็ตะแคงดู มันอยู่ด้านล่าง ก็ขึ้นมานี่สำหรับมือใหม่ที่ยังจับจุดไม่ได้นะครับผม สำหรับผมนี่ไม่ต้องดูไม่ต้องจับแล้ว คือจับถักไปโดยธรรมชาติเลยฮะ นี่ผมก็ทำออกมาเป็นความรู้เผื่อใครอยากทำตามเฉยๆนะฮะ ทางหนึ่งผมก็ทำคลิปออกมาเพื่อโปรโมทผลงานของผมเองด้วยนะ ในทางช่องของผม ถ้าพี่น้องท่านใดชอบงานคมๆงานละเอียดงานเนียบๆก็ ของผมก็เป็นงานที่ฝีมือระดับ ค่อนข้าง เนียบในระดับหนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ก็คือมันก็เป็นงานโปรโมทของผมเองด้วยทางคลิปทางช่องนี้แล้วก็ทำ ประโยชน์ด้วยฮะ สำหรับพี่น้องมือใหม่อยากลองถัก นี่ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับพี่น้องไม่ใช่ว่า ทำแล้วมันจะได้แบบนี้เลยอย่างที่ผมทำเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องใช้การฝึกการลองทำผิด ทำถูกค่อนข้างเยอะครับผม ดึงแล้วก็ดันเข้าไปด้านหน้าครับพี่น้อง มันจะแน่น เห็นไหม นี่ก็อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างบนเห็นไหม เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาถักตลอด นี่ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่ที่อยากลองทำดู ลองฝึกดูครับ มาขั้นตอนที่2ได้แบบนี้นะเรานับไปถึง20ครั้ง นี่คือการขึ้นห่วงแล้วฮะ สองคู่นี้คือคู่ที่เราถักนะครับพี่น้อง ส่วนอันหนึ่งที่ดึงมานี่คือเส้นแกนที่เรามัดกับเอวนะฮะ เอาเส้นแกนที่เรามัดกับเอวคู่เนี่ยเอามามัดฮะ คู่นั้นก็ปล่อยมันเลย ก็จับดัดทรงนิดนึงแล้วก็ดันไปด้านหน้าครับผม ให้ระนาบกับตัวแกะเส้นนะแล้วดึงเข้ามาประมาณนี้ครับผม แล้วก็มัดครับผม มัดยังไงก็มัดเลยครับ ไม่ต้องดึงแรงมากนะตรงนี้ ดึงแบบพอตึงๆมือพอให้เขาอยู่ทรง ไม่ต้องดึงจนแน่น ตอนนี้ดึงธรรมดาแล้วก็จับอีกคู่หนึ่ง กล้องไม่ค่อยชัดนะ จับอีกคู่หนึ่งเข้ามามัด ตัวนี้จะเป็นลายเกลียวสองธรรมดานะ อันนี้เป็นลายพื้นฐาน มัดดึงไว้ จับขยับเข้าทรงนิดนึง มันก็จะมีเส้นที่วิ่งขึ้นบน นี่เห็นไหม แล้วก็ลงล่าง แล้วก็จับ เข้าระเบียบนิดนึง จับเส้นที่คู่บนวิ่งขึ้นบนก็วิ่งลงล่างนะครับพี่น้อง มาถักก่อน อันนี้ก็ถักธรรมดาครับผมพาดซ้ายธรรมดาตลอดเลยฮะ พาดซ้าย ก็ดึง สอดดึงขึ้นมา ตรงนี้ต้องใจเย็นนะฮะ ดึงแล้วก็ดันเข้าไป ดึงแล้วก็ดันเข้าไป ดึงแล้วก็ดันเข้าไปประมาณนี้ฮะ นับไป อันนี้ทางร้านของผมจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 ครั้งนะฮะ ที่ผมนับ เมื่อก่อนนับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นับแล้วกะเอาครับพี่น้อง ถามว่าร้านผมอยู่ที่ไหนผมขายอยู่ตลาดอ้อมใหญ่ปาร์คนะครับผม ทางบิ๊กซีอ้อมใหญ่ อยู่ข้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่ฮะ อยู่เขต นครปฐมนะครับพี่น้อง นี่ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งเราถักครบแล้วนะครับ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็มาถักปกติเลยฮะ ถัก ทับซ้ายถักฮะ เรียกลายพิคอสซ้ายนะฮะนี้ พิคอสซ้ายพิคอสขวาฮะนี่เขาเรียกพิคอสซ้าย ถ้าขวาคือเราก็หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ นี่ก็ถักให้เท่ากันก็ไม่มีอะไรมากครับผม ลองฝึกลองทำดูฮะ ถ้าพี่น้องทางออนไลน์อยาก สั่งงานสั่งอะไรที่ผมทำหรือว่าดูผลงานผมก็เข้าไปที่ Facebook สอนรักออมอินได้เลยนะครับผม จะมีรูปผมยืนอยู่นะฮะ ก็ตามนี้ครับผม นี่เป็นลายพื้นฐานเกลียวสองธรรมดาครับพี่น้อง เผื่อพี่น้องท่านใดอยากลองทำดู เส้นนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ เพราะเป็นงานทำบางๆให้พี่น้องดู มันค่อนข้างมีขีดจำกัดนิดนึง พื้นที่จำกัด เพราะว่าผมถักคนเดียวก็จะออกมาดูดีกว่านี้นิดนึง เพราะว่ามันพื้นที่มันจำกัดติดขากล้องขาอะไรครับพี่น้อง กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส จับให้มันอยู่ทรงนิดนึง หลังจบงานแล้วก็ตัดเชือกแล้วก็ลนไฟ ไปแช็กลนครับพี่น้อง ก็จะกลับมาเงามาสวยเหมือนเดิมละ เสร็จออกมาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ลวดลายสีสัน ผมจะเป็นงานหน้าร้าน